มูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์ร่วมกับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการและโครงการบ้านทรัพย์มั่นคงบางบ่อมอบเวชภัณฑ์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบางเสาธงที่โรงพยาบาลบางเสาธงตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการพระอาจารย์ดรพิสิทธิ์ศรีวิชาประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์พร้อมด้วยพระอาจารย์สันติท่อทางแห่งวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนายธนกฤตปิยะสิรินันท์ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนายวิโรจน์เตียวแสงสุขผู้บริหารโครงการบ้านทรัพย์มั่นคงบางบ่อรองประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตลอดจนคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำชุดน้ำยาฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเช่นสเปรย์เจลแอลกอฮอล์ฟ้าทลายโจรสบู่ฆ่าเชื้อโรคผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟต์หน้ากาก face shield มามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งนำพระพุทธรูปพระยุไลไภษัชย์ครุพุทธเจ้าเนื้อเงินสำริดสิบสองนิ้วจำนวนหนึ่งองค์และซุ้มมาประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาลบางเสาธงอีกด้วยนอกจากนี้นายวิโรจน์เตียวแสงสุขผู้บริหารโครงการบ้านทรัพย์มั่นคงบางบ่อรองประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการยังเป็นตัวแทนโครงการบ้านทรัพย์มั่นคงบางบ่อมอบเงินจำนวน ห้าพัน บาทให้กับทางโรงพยาบาลบางเสาธงเพื่อนำไปใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆของทางโรงพยาบาลโดยมีแพทย์หญิงภัคสรัญญธรธนนันพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางเสาธงและทีมแพทย์พยาบาลร่วมกันรับมอบ
วันนี้เนี่ยเรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมของมูลนิธิ พระยุไรนะครับด้วยความปรารถนาดีของพวกเรา ชาวร่วมกุศล สมุทรปราการ และผมเองก็มาในนามอีกอีกฐานะหนึ่งก็คือผู้จัดการของหมู่บ้านทรัพย์มั่นคงนะครับเรานอกจากทางมูลนิธิได้นำเวชภัณฑ์ต่างๆนะฮะมามอบให้ ทางเราก็จะขอจะขอเวลานี้มอบเป็นเงินสด ห้าพัน บาทให้ให้ไว้ดูแล กิจกรรมต่างๆสืบไปนะครับ
ในการที่นำสิ่งของต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนและคนไข้มามอบให้กับโรงพยาบาลบางเสาธงนะคะดิฉันในนามของโรงพยาบาลบางเสาธงและขอขอบคุณแทนประชาชนชาวอำเภอบางเสาธงที่ได้รับประโยชน์นะคะจากการได้รับสิ่งบริจาคทั้งหลายจากท่านนะคะรวมทั้งเงินจากทางหมู่บ้านทรัพย์มั่นคงนะคะที่จะใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยต่างๆนะคะ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน